L1 Model 1S lets you focus less on your gear and more on your music. Bose L1 Model 1S.
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับขณะนี้ท่านกำลังรับชม Sound DD Channel นะครับกับผมนายต้นตาลครับตอนนี้เราอยู่กันในช่วง How to ครับแนะนำวิธีการใช้งานอุปกรณ์ครับ เป็นคลิปต่อเนื่องนะครับจากคลิปก่อนหน้าที่ผมทำเรื่องรีวิวคร่าวๆกับตัว Bose L1 1S และ Subwoofer Bass แบบ B2 ครับวันนี้เดี๋ยวเราต่อเนื่องกันครับเป็นเรื่องการใช้งานอุปกรณ์นะครับว่าจะใช้งานยังไงนะครับเดี๋ยวลองไปดูกันครับ ครับท่านผู้ชมครับหลังจากที่ประกอบอุปกรณ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็ได้เวลานะครับเสียบสายสัญญาณไปลุยกันเลยครับ เอาละจุดแรกนะครับก็เป็นสาย power นะครับผม โอเคเสียบให้แน่นนะครับผม และสวิตช์ที่อยู่ด้านข้างครับดันสวิตช์เปิดครับ เอาละฮะถ้าเราเปิดสวิตช์เป็นที่เรียบร้อยแล้วจะปรากฏไฟสีฟ้าแปลว่าเครื่องพร้อมใช้งานครับแต่ถ้าเกิดปรากฏไฟสีแดงนั้นแปลว่าเครื่องมีปัญหาครับช่องต่อมาครับที่เขียนว่า Bass Module นะครับช่องนี้เอาไว้สำหรับลิงก์สัญญาณไปยังตัว Subwoofer นั่นเองนะครับหัวที่ใช้งานก็จะเป็นประเภทแบบ Speakon นะครับ เดี๋ยวดูนะครับ บิดให้มีเสียงดังแกรกให้แน่นนะครับอีกฟากหนึ่งนะครับเราก็ต่อไปที่ตู้เบสนะครับ มีจุดน่าสนใจอยู่ฮะตรงหลังตู้เบส นะครับจะมีสวิตช์อยู่ตัวหนึ่งนะครับ ที่ท่านเห็นนี่ไม่ใช่สวิตช์เปิดปิดตู้นะฮะเป็นสวิตช์ที่ใช้สำหรับเลือก bass level ฮะเขาทำเป็นสวิตช์แทนที่จะทำเป็น ตัว volume หมุนๆนะฮะก็แปลกไปอีกแบบหนึ่งนะครับสามารถเลือกได้3ระดับครับนะฮะเลือกได้เป็น เบสมากหน่อยเป็นเครื่องหมายบวก normal เป็นปกติเครื่องหมายลบแปลว่าเบสน้อยลงหน่อยลองเลือกดูนะครับเป็นเสียงป๊อกแป๊ก นะฮะอันนี้เบสน้อยนะครับติดลบนะครับ เบสปกตินะครับมากหน่อยนะครับเครื่องหมายบวกนะครับ ผมเลือกกลับมาที่ normal แล้วกันนะฮะ กลับมาดูที่ ตัว power stand ต่อครับอ้าวไปช่องต่อมาครับผม เดี๋ยว close up มาไปใกล้ๆนะฮะก็จะเป็นช่อง analog input ครับรับช่องสัญญาณเป็นแบบ phone jack นะฮะก็เป็นรับทั้ง phone mono แล้วก็ phone stereo เลยนะครับผมขึ้นอยู่กับอุปกรณ์ที่ท่านนำมาใช้งานนะฮะลองรับเอามิกเซอร์มาจิ้มผ่านก็ได้นะฮะโยนเป็นซ้ายขวา LR นะครับหรือจะใช้อุปกรณ์มา จิ้มเข้าไปโดยตรงเลยคีย์บอร์ดก็ได้กีตาร์ก็ได้อะไรอย่างนี้นะครับผมเสียบเข้าไปครับ แล้วก็ปรับสัญญาณตรงนี้ที่ใช้คำว่า trim นี่ก็คือ volume ของมันนั่นเองนะครับ ที่เห็นด้านหลังตรงนี้ฮะก็คือ ที่อธิบายไปเบื้องต้นก็คือช่อง RJ45 ช่อง LAN เอาไว้ใช้งานร่วมกับตัว Tone Mat นะครับก็คือเป็นเหมือน digital mixer ตัวเล็กๆของตัว Bose เขาเองนะครับผมนะฮะเป็น optional นะครับต้องซื้อเสริมนะครับไม่ได้มีมาในชุดนะครับเอาละฮะนี่ก็คือวิธีการเสียบสายสัญญาณวิธีการใช้งานตรงนี้เบื้องต้นง่ายๆกับตัว L1 1S และ Bass B2 ครับ